Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?
มันโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว จะแนะนำ ติดตั้งนะสำหรับใครที่แบบ ไม่ค่อยชอบ หมวกแบบที่เป็นแบบเต็มหน้านะครับจริงๆหมวกเต็มหน้ามันจะติดง่ายมากเลยนะคือฝัง แบบว่ารอบๆแบบ ตัวหมวกก็ได้แต่ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่า เราเป็นหมวกที่ต้องยกหน้าด้วยอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะติดยากนะครับแล้วก็การเก็บสายไฟอะไรเนี่ยโอ้ วุ่นวายมากเลยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมใช้โซนี่มาตลอดชีวิตนะแต่จริงๆ GoPro ก็ผ่านมือนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยได้เอามาติดตั้งบนหมวกหรือถ้าติดตั้งปกติมันก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าจะทำเป็น motovlog แบบนี้ก็คือจะมีการคุยด้วยนะครับพูดด้วยเนี่ยมันต้องมีไมโครโฟนมาเกี่ยวข้องนะครับฉะนั้นค่อนข้างที่จะ วุ่นวายพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดบรรยายไปเรื่อยๆนะเหมือนเพื่อนๆขับรถกลับบ้านไปกับผมนี่แหละ ก็จะเป็นสไตล์ใหม่ได้มันอยู่ตรงปากแล้วมันดีขึ้นนะครับ มันก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเหมือน feeling ขับรถแบบ simulator เลยนะก็คือเหมือนแบบเพื่อนๆไปกับผมเลยแบบเกาะมุมกล้องเดียวกันเนี่ยผมเซตแล้ว ให้เราเห็นเหมือนกันเราจะได้เหมือนไปเที่ยวด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะลอง test ความเร็วนะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ40เดี๋ยวเรา40ก่อนนะ40 40ละ ประมาณ40 50 60ได้ยินชัดไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่60นะครับ70นะครับ ยังได้ยินชัดอยู่ไหมตอนนี้มีกระบะซิ่งสีแดงตามท้ายผมมาอยู่นะครับนี่ครับผมมีน้องดีมซูเปอร์คัพ ไม่ใช่ดีมซูเปอร์คัพว่ะดีมรุ่นเก่าครับผม นะครับขับตามรถกระบะกระชากหนีครับผมโอ้โหแล้วดีมจะหนียังไงครับ ดีมโดนทิ้งเป็นทุ่งครับแต่ไม่ต้องถามครับเพราะว่าปาวานเราโดนทิ้งก่อน <laughs> ครับตอนนี้อยู่ที่100ของเวฟนะครับ125นะครับวันนี้เสียงชัดไหมแต่เดาว่าน่าจะลมเข้านะ โอ้ตอนนี้ครับขึ้นมาจะ110แล้วลงสะพานครับ110ครับผม ไหลมาเจอแล้วนะครับ เราตามมาเจอเจ้าน้องดีมนะครับดีมลั่นมาครับตอนนี้จะ120นะครับ โอ้ขึ้นสะพานครับ นี่ครับรอบไม่ตกครับเพราะเราสเตอร์ใหญ่ครับ แต่ดีมไหลลงมาหาเราครับโน่นดีมอยู่โน่นนะครับ ตอนนี้ไหล จะขึ้น110แล้วครับ เราจะเก็บดีมได้ไหมครับน้องดีมครับ จะหนีจะหนีจะหนีนะครับเรา120ครับ ดีมน่าจะไหลได้ดีกว่าครับเพราะว่า จากสเตอร์เขาน่าจะโอเคกว่าเรานะครับโอ้ระวังระวังรถ ออกซ้ายครับผมไปทิ้งน้องดีมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จบครับจบคลิปการแข่งขันครับผม <laughs> ไม่ใช่แข่งขัน ขี่กลับบ้านนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับแค่ขี่กลับบ้านเฉยๆนะครับ โอ้ bye bye จ้า bye bye จ้ากลับบ้านแล้วจ้านะครับ ที่ทางเข้าบ้านแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ กันสั่นเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้พูดมาตลอดทางเลยคลิปนี้ขอยิงยาวๆนะไม่มีอะไรนะก็เป็นทริปขี่กลับบ้านนะครับพอดีมีรถวิ่งผ่านก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองถ่ายดูว่าถ้าเวลาผม vlog คุยกับหมวกกันน็อคเนี่ยมันจะชัดขึ้นไหมแล้วมุมกล้องเป็นไงครับ feeling การขับขี่มองเหมือนแบบเราไปเที่ยวด้วยกันไหมนะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้มุมกล้องใหม่ก็คอมเมนต์ด้วยนะขอคอมเมนต์สุภาพนะอย่าด่าเลยขอร้อง อย่าทำร้ายจิตใจกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็เป็นซีรีส์ของเวฟประวานนะครับก็เป็นรถเล็กนะครับใครที่ชื่นชอบรถเล็กท่องเที่ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับถ้าใครยังชอบ Forza ก็เอาเรื่อยๆครับสลับ2คันนะครับมี Forza กับ เวฟประวานนะครับก็จะทำคอนเทนต์ที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็สไตล์การขับขี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับโอเคพบกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะโอเคครับ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know you tell us. How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?